กราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกๆท่านพบพ่อกับซอกแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆเด้อป้าลุงเอ้ย ตอนนี้เฮากำลังสิพากันเมื่อแล้วเนาะ สิพากันเมื่อเลยยังแต่สองพ่อเมียสิเพิ่นยังหมัดยังกันหยังกันอยู่พี่น้องเอ้ย ลกกะรอบแรงน่ะสิเป็นลกกะ จังหน่อยกะสุเพิ่นกะขึ้นดอก แต่ว่ายามมื้อเช้ากะเขาเจ้านั่นแหละลงก่อนแม่น้องแก้มบุ๋มเนาะเพื่อแม่น้องแก้มบุ๋มสิแล้วเวียกแล้วงาน จังสิได้ออกมาเนาะป้าลุงเนาะ เวียกงานเฮาก็หลายคือนั่นนี่แหละยากกะอีกอย่างก็เจ็บโซ่ป่วยอยู่เนาะ นอนติดเตียงอยู่ป้าลุงเอ้ยนอนติดเสื่อติดหมอนจักเสร็จหน่อยๆขัดมาแล้วนี่กะแม่น้องแก้มบุ๋มมาดำนาก็พอน้องแก้มบุ๋มกะ สิเป็นป้ากับลุงเนาะเบิ่ง เบิ่งดูแลถาเนาะป้าลุงนะ เป็นคนดูแลถา แม่ลูกสามเพิ่นก็ยังบ่ได้ขึ้นดอกพี่น้องเอ้ย ยังหมัดกะอยู่ <laughs> เพิ่นยังหมัดกะอุคลุกอยู่กับผัวเพิ่นเพราะว่าเพิ่นนอนกับหมองเนาะ เพิ่นนอนอยู่หน้าแม่น้องแก้มบุ๋มนี่แหละ เพิ่นก็โอ้ยชีวิตนี่ก็ เฮาบ่เคยเห็นมาก่อนเลยป้าลุงเอ้ย บ่อยากเว้าเลยป้าลุงว่ามีหยังบ่มีหยังบ่บ่ต้องเอ่ยเลยว่ามีหยังบ่ บ่มีหยังเลย ข้าวสิกินก็ยังบ่มีเนาะ ชีวิตนี่ก็ลำบากหลาย แม้แต่ข้าวสิกินก็ยังบ่มีแล้วป้าลุงเอ้ย ครอบครัวเพิ่นก็มองอยู่มองอาศัยก็บ่มี อาจสิเป็นผัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เตะกะให้เมียลกแล้วก็เตะ แม่น้องแก้มบุ๋มก็ลกแล้วแล้วก็ใส่เพิ่นมาดเฮาก็สิได้เมื่อก่อนเพราะว่า เฮาก็ยากเนาะ เฮาก็สิได้ขึ้นก่อนเพิ่นสวยมากอะพี่น้องเอ้ย มีแต่สุเพิ่นน่ะแล้วเฮ็ดถา สุเพิ่นไปอยู่กับหม่องเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวสารเจ้าสิเบิดแล้วหรือยัง
บ่หลาย
เออได้มาจักเทื่อ
มีช่องทั้งเถื่อพุ่นแหละ
เออ กุ้มแต่มื้ออื่นเนาะ
แม่น
อืม กุ้มแต่มื้ออื่นพี่น้องเอ้ย คันแม่นอีกลกอีกมื้ออื่นจะว่าอยากแล้วไปจากกะนี่เนาะ
แล้วไปพุ่นแหละ
เล่มเล่มไปเนาะ ลกซะก่อนบ่พร้าวดำ
คันใดกะบ่ยากนะดำค่ะ
อืม เพิ่นว่าคันได้กะนะบ่ยากดำนะพี่น้อง เอื้อยสนีป่าเพิ่นก็มาดำนาซอยสองมื้อแล้วป่าลุงเอ้ย เพิ่นกะตอนนี้เพิ่นก็เมื่อแล้วเนาะมันค่ำเลย ค่ำเพิ่นก็เลยเมื่อเนาะ ส่วนลูกๆเพิ่นสามคนกับพี่น้อง ขึ้นไปอาบน้ำให้น้องแล้วก็ดึงข้าวหนึ่งน้ำเนาะเฮาสิขึ้นไปเบิ่งว่าเป็นแนวใด ดึงข้าวหนึ่งน้ำไปตาสิได้อยู่ได้กินบ่ เพิ่นเคยเฮ็ดบ่แม่ตาโล
เคย แต่เพิ่นนั่นแหละเฮ็ด
เออ โอ้ คันแม่ไปรับจ้างทำงานมากก็แม่น พวกลูกเฮ็ดบ่
แม่น
อืม
แต่แม่ไปรับจ้างก็มีแต่เพิ่นได้อยู่เฮือน
เออมีแต่ซุมเขาสามคนน่ะ
แม่น
ซุมเจ้าคือกล้าป่าบอกกล้าป่าก็เสียแน่ๆเนาะ
บ่กล้าก็จำเป็น
เออ
เพื่อผู้เพิ่นหั้นแหละหาเพื่อผู้เพิ่นสามคน
แม่น แม่น
ถ้าบ่ไปก็บ่มีกิน
โอ้ยเนาะ
ก็เลยจำเป็นต้องปาเพิ่นสามคนหากน้ำพี่น้ำน้องหั้นแหละ
เออ เออ
หากให้เพิ่นเบิ่งซอยเพื่อได้มา
อืม อืม
เพื่อได้มาก็ค่ำแบบนี้แหละมืด
อืม
งุ่มมืดมาเมื่อไรก็ได้
อืม
ถ้าบ่ไปหาก็บ่มีกิน
ลูกเต้าน่ะหนังเถื่อกะพี่น้องเอ้ยแม่ลงดำหน้านี่ คือเก้าโมงสิบโมงนี่จะกินยังอยู่ยังก็อยู่หั่นแหละ
ถ้าพ่อกับแม่ขึ้นเลย
ถ้าพ่อกับแม่ขึ้นสิบโมงก็แม่นถ่าได้ปะลุงเอ้ยยามสิบโมงเช้านะ เมื่อเช้านี่เฮามาเนาะแปดเก้าโมงว้ายว่ะ ยังบ่ได้กินข้าวเช้าหิบขึ้นขึ้นขึ้น ลูกก็แอวก็ถึกอยู่ป้าลุงเอ้ยอยากกินข้าวว่าซั่นบ่อยากนะได้แต่ผู้ใหญ่ก็ยังสิเป็นอันอื่นเนาะ แบบว่าเคยแหละเนาะ
แม่นเคยแล้ว
เออ สิบโมง
พ่อแม่พาเฮ็ดแนวนั้นแล้วก็เคยเลย
เออ เคยแล้วเพิ่นว่า พ่อแม่พาเฮ็ดนั่นนั่นเคยเลย แบบว่าสิ้นแล้วนะแบบว่ากินข้าวแบบบ่เป็นเวลมเวลานี่ป้าลุงเอ้ย เพิ่นสิ้นแล้วเป็นแบบนี้นะ กินข้าวก็สิบ่ต้องเวลมเวลาปานใด เพราะว่าพ่อแม่ก็เคยเป็นแบบนี้ อันนี้คือพ่อเพิ่น เฮ็ดไปนี่แล้วได้เท่าไรก็กิน แม่น้องแก้มบุ๋มก็บ่ได้ว่าหยังดอกพี่น้องเอ้ย อีกอย่างก็คนอยู่ไร่อยู่นาเฮาก็บ่ค่อยมีเนาะเพราะว่าปกติเนี่ยย่าแม่น้องแก้มบุ๋มสิอยู่นา เลยเพิ่นบ่อยู่ดีไม่แห้งเลยเพิ่นนอนติดสาติดเตียงนั่นก็ เสร็จนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเมื่อก่อนนะเราก็เคยอยู่แต่ไร่แต่นาเนาะ บ่ได้ไปไส อยู่หน้าประจำแหละป้าลุงเอ้ย บรรยากาศ พี่น้องธรรมศาสตร์ เด้อป้าลุงเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็แม่น้องแก้มบุ๋มก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ที่ว่าเฮากับบ่ฮู้บ่จักหยังเนาะ อันนี้คือเมียเพิ่นพี่น้องเอ้ยแม่ลูกสามว่าซั่นซะพี่น้อง มันอยากล่มแถวแคมมันนี่เนาะ แต่อีตนเพิ่นครอบครัวนี่ก็ลำบากหลายป้าลุงเอ้ย บ่มีหยังเลยแม้แต่เฮือนสินอนยังบ่มีให้ลูกอยู่เลย บ่ได้หลายก็ซ้ำเที่ยงหน้าน่ะก็โอเคเด้เนาะ
แม่น
อืม
ถ้าได้ซ้ำเที่ยงหน้าแม่แก้มบุ๋มก็ดีใจ
โอ้ เพราะว่าเพิ่นบ่มีป้าลุงเอ้ย ได้สำนีเพิ่นก็ภูมิใจหลายแล้ว เพิ่นก็มาอยู่เที่ยงหน้าแม่น้องแก้มบุ๋มนี่แล้ว อาศัยอยู่ป้าลุงเอ้ย จักสิแนวใดแล้วเพิ่นก็ได้ อยู่ไปวันๆบักพริกเกลือเป็นนอปลาแดกเฮาก็เอาออกมาอยู่ ออกมาให้เพิ่นอยู่ เฮาสิขึ้นไปเบิ่งลูกชายเพิ่นนึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อนเนาะ สิเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อ อ้าพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิมาเบิ่งลูกเพิ่นขึ้นมาก่อนเฮ็ดหยังให้น้องนะลูก ฮะอาบน้ำให้แล้ว อาบน้ำให้แล้วบ่
โดย
เออ สบายดีป่ะลุงในลูกล่ะ ไปไปไป
สวัสดีป่าลุง
พูดน้อยๆเด้ เออพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ยังบ่จัก ได้คนหนึ่งก็อยู่เทิงเถียงป่าลุงเอ้ย สบายดีป่าลุงในลูกหล่ะ เออ สมเจ้าสิกินข้าวกันยังลูกตอนแรกนี่เหรอ
ตำบักหุ่ง
โอ้ตามเลยเด้อลูกเด้อ จักสิเอาหยังมาให้สิเพิ่นกินป่าลุงเอ้ย เบียร์ล่างเบียร์มาแต่ซ้ายอันนี้ อืม เนาะป่าลุงจักเศษแนวใดเนาะ มาแรงบ่มีหยังกินเลยตำหุ่งตอนเพลนก็ตำหุ่งอีกเลย ตอนแรกอีกก็ตำหุ่งอีกเจ้าหนึ่งข้าวแล้วบ่ลูก
โดย
คือบ่หาอาบน้ำ หาอาบน้ำอาบน้ำไป นางอะไรได้อาบแล้ว อาบแล้วบ่ลอย นางมีเฮาบ่ คือเกาอย่างหยอกอย่างแงก ได้ซะได้ซาหัวซาหางอยู่บ่ บ่ได้ช่วยซา โอ้ยบ่เคยซาจักเทื่อบ่ลูก ฮะ ยังก็ บ่มีไผซาบ่ลูกโอ้ยพี่น้องเอ้ยน้ำตาสิไหลเลย โอ้ย บ่มีไผซาว่าซาน บ่เจ้าบ่เคยซาจักเทื่อบ่แดง แม่เจ้าก็ซาอยู่บ่ลูก โอ้เนาะ ตายแหละ ป้าลุงเอ้ยมาเป็นภาระหยังเด้แม่น้องแกบุมนี่ เมื่อยเด้เฮาเป็นคนอีต้นคนป้าลุงเอ้ย เด้น่ะสูบน้ำสิพากันอาบน้ำนะ เกาหยอกหยอกแยกๆแบบว่าลงน้ำขี้ต้มละมาละบริซาหัวซาหางอืม มนมัดขนาดเลยป้าลุงเลย อาสูบให้อ้ายอาบลูกให้สูบสูบ ป้าโถอาบวิธีนี้เลยได้ป้าลุงเลย เบิ่งน้ำกันเนี่ย ใต้อีตนโอ้ยครอบครัวนี่ก็ลำบากหลาย เจ้าสะบัดเป็นแนวนี้เด้เนาะ ชีวิตของคนเฮาก็บ่ซ้ำกันเนาะป้าลุงเนาะอู้ เมื่อยหลาย ท่อกับชีวิตคนป้าลุงเฮาไปเห็นแต่ถูกหมองถูกบ่อนก็บ่ปานชีวิตคน ที่มาอยู่ในเทียงแม่น้องแก้มบุ๋มเลย เพื่อนสิอยู่กับบ่มีเทียงหน้าสิผักสิเศร้ากับบ่มี แม้แต่ไปอยู่ก็ไปอยู่เทียงหน้าเขา เทียงหน้าเขากับเทียงหลังบ่ได้ใหญ่สำเทียงแม่น้องแก้มบุ๋มดอก เฮาสิรีวิวให้ป้าลุงเบิ่งเนาะในขางหนทางเฮาเมื่อนี่ เพิ่นมาตอนตอนนั้นเพิ่นก็มาอยู่หันแหละ ในขางทางอ่ะดิ โอ้ยสิบเอ็ดปีแล้วป้าลุงไอ้จ้อยจ้อย จ้อยก็จ้อยดำก็ดำ แต่แต่สงสารตายเลย ลุงตอนเพิ่นมาอยู่ตะกี้เพิ่นก็อาศัยอยู่เทียงหน้าน้อยตัวนี้แหละเนาะ ลูกเพิ่นตกน้ำสางลูกที่น้อยๆเพิ่นน่ะตกน้ำสางป้าลุงเลย เพิ่นอาศัยอยู่เทียงตัวนี้แหละเทียงตัวนี้ก็บ่แม่นเทียงเราเองเนาะ เทียงหน้าบ้านพ้นทันเด้อป้าลุงเด้อนี่ แล้วเพิ่นมารอบนี้แล้วเพิ่นนอนคืนนึงนอนในนี่เนาะ แล้วพอน้องแก้มบุ๋มแล้วว่าคันบ่มีหมองอยู่หมองเศร้าก็ ไปอยู่น้ำข่อยตี้แล้วไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแซงว่าซั่นนะเพิ่นก็เลยฮุบไปนอนหน้าแม่น้องแก้มบุ๋มป้าลุงเลย เหตุผลนั่นแม่น้องแก้มบุ๋มสิว่าสุพัง เฮือนหลังสำนี่เพิ่นก็สิอยู่คันเฮ็ดให้เพิ่นอยู่ก็เป็นห้องตัวเองเพิ่นว่า คลิปนี้เฮาก็สิร่ำลาพาจากเลยเด้อป้าลุงเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยเด้อ ฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปครอบครัวนี่ก็ อัตขาดแห้งนะป้าลุงเอ้ยสบายดี